สามสอง
จะได้ทำกันทุกผู้ชมคะเรากลับกันพบกันอีกแล้วนะคะดิฉันกับน้องลุนค่ะ
ค่ะรุนฟางรองทองค่ะขณะนี้เราสองคนรายงานอยู่บนหลังคารถนะคะเพื่อที่จะติดตามบรรยากาศการเดินขบวนของกลุ่มหน้ากากขาวนั่นเองค่ะ
ขณะนี้นะคะ ขบวนของหน้ากากขาวนะคะได้ผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะแล้วก็กำลังเสียงที่ ได้ยินกันคุ้นหูก็คือ
เพลง
ขี้ข้าทักษิณ ขี้ข้าทักษิณนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ท้ายขบวนนะคะเสียงก็เลยอาจจะดังไม่ชัดนะคะ ค่ะ
ในวันนี้นะคะมีประชาชนมาเป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมคะมีทุกเพศทุกวัยค่ะมีตั้งแต่เด็กๆตัวเล็กๆวัยหนุ่มสาววัยทำงานวัยคุณลุงคุณป้า คุณลุงคุณยายเลยล่ะค่ะมาร่วมเดินขบวนในวันนี้นะคะภาษีของเราไม่ได้มีไว้ให้เข้ากระเป๋าใครนะคะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเสียงที่กำลัง เปล่งกล่าวอยู่ที่ตะโกนนะคะอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือเอกยุทธ์อุ้มค่าเอกยุทธ์อุ้มค่าค่ะก็ไม่ทราบว่าอุ้มค่าหรือว่าถูกปล้นชิงทรัพย์กันแน่น้องรุนค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามแล้วก็พิสูจน์หลักฐานกันอีกหลายขั้นตอนค่ะคุณอาแอดค่ะ
แต่ ประชาชนบอกว่าอุ้มค่าเอกยุทธ์อุ้มค่าเอกยุทธ์อุ้มค่านะคะ
ค่ะ ซึ่งขบวนก็ยังคงค่อยๆเคลื่อนไปขยับไปเป็นการเดินเท้านะคะในบรรยากาศสัปดาห์นี้เป็นการแสดงพลังครั้งที่ห้าแล้วจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมานั่นก็คือครั้งที่ผ่านมาได้ยินว่าฝนตกพรำๆเลยเหรอคะแต่
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้
ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ เอฟ เอ็ม ที วี อยู่ที่ท้ายขบวนสุดเลยนะคะแต่ด้านหน้าเราเห็นหัวหัวขบวนลิบๆอยู่ตรงสยามพารากอนค่ะน้องลุนคะ
ค่ะซึ่งเป้าหมายของเราที่จะเดินไปในวันนี้เป้าหมายของกลุ่มหน้ากากขาวที่จะเดินไปในวันนี้นั่นก็คือหอศิลป์กรุงเทพนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะเปลี่ยนจากเอกยุทธ์อุ้มค่ากลายเป็นขี้ข้าทักษิณแล้วค่ะน้องลุนค่ะตอนนี้เสียงตะโกนเปลี่ยนอีกแล้วค่ะน้องลุน
ค่ะกลุ่มหน้ากากขาวนะคะมาทั่วสารทิศมาแสดงสิทธิ์มาแสดงพลังกับการที่จะอยากให้มีการล้างระบอบทักษิณให้สิ้นซากไปจากประเทศไทยเพราะว่าที่ยอมรับไม่ได้กันมากที่สุดนั่นก็คือการทุจริตคอร์รัปชันค่ะคุณอา
ค่ะการที่ออกประชาชนออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะรัฐบาลติดตามเรื่องของการจำนำข้าวนะคะกรณีของคุณเอกยุทธ์ก็มีการสืบสวนเพิ่มขึ้นนะคะหรือแม้แต่ว่าการ ประมูลเรื่องน้ำนะคะ K-Water นะคะก็มีการทบทวนค่ะแม้ว่าศาลปกครองกลางจะมีจะมีคำสั่งออกมาแต่ประชาชนก็ยังติดตามกันต่อไปนะคะ อ่ะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเสียงเปล่งกล่าวว่าขี้ข้าทักษิณค่ะน้องลุนคะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะในบรรยากาศณขณะนี้ประชาชนก็เดินไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้หวั่นต่อแดดที่ร้อนจ้าแต่อย่างใดค่ะโดยมีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะหากมองขึ้นไปด้านบนค่ะคุณอาเรียกว่าอะไรหนูไม่รู้อ่ะ
อ๋อบนสกายวอล์กนะคะบนสกายวอล์กค่ะก็จะมีประชาชนนะคะ
ยืนอยู่เต็มทุกช่องเลยค่ะ
ค่ะนะคะชะโงกหน้าออกมาแล้วก็พร้อมกับเปล่งกล่าวพร้อมๆกับประชาชนค่ะ ประชาชนก็ยังคงออกมากันมากมายเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าหากว่าทุกๆคนนะคะที่กำลังชมอยู่นะคะคราวหน้าถ้าหากมีการรวมตัวของหน้ากากวีถ้าหากว่าทุกท่านออกมาร่วมขบวนกันนะคะก็จะเป็นการแสดงสิทธิ์ของประชาชนค่ะรัฐบาลจะได้ทราบนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องประชาชนออกมาคัดค้านต้องฟังเสียงประชาชนนะคะก็ในเมื่อเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอคะก็ต้องออกมาฟังเสียงประชาชนกันบ้างนะคะใช่แต่ว่าจะฟังเสียงของ พี่น้องที่ท่านบอกว่าเลือกท่านมาเพียงสิบห้าล้านเสียงเท่านั้นค่ะ
อ๋อค่ะในการแสดงพลังของกลุ่มหน้ากากขาวหรือว่ากองทัพประชาชนพลังแห่งความดีในวันนี้นะคะมาแสดงสัญลักษณ์แห่งการไม่ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันนะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลนี้จะมาจากการเลือกตั้งแต่เมื่อมาถึงแล้วไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างแท้จริง คือความคิดเห็นประชาชนที่มาร่วมชุมนุมแสดงสิทธิ์ในวันนี้นะคะบอกว่ารัฐบาลเข้ามาแล้วก็มาทำเพื่อประโยชน์พวกพ้องของตัวเองทำเพื่อครอบครัวของตัวเองทำเพื่อตระกูลของตัวเองไม่ได้ทำเพื่อประชาชนประชาชนต้องแบกรับสิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะในเส้นทางถนนที่กำลังเดินในขณะนี้ถ้าหากจะเปลี่ยนไปเรียกว่าเส้นทางสายประชาธิปไตยได้หรือเปล่าคะคุณอาคะ
ค่ะจากเมื่อก่อนนะคะประชาชนจะเดินทางจากถนนราชราชดำเนินนะคะตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นเส้นทางที่อยู่ผ่านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เป็นการออกมาแสดงสิทธิ์เสียงของประชาชนนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นไม่ถูกต้องนะคะสมควรที่รัฐบาลควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ค่ะ กลุ่มที่ออกมาแสดงพลังนี้เรียกกันว่าเป็นกลุ่มพลังประชาชนที่มีความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะคะเพราะว่าปกติที่ผ่านมาโอ้โห ในเวลาที่ผ่านมาที่เราได้ไปติดตามการชุมนุมการทำข่าวของกลุ่มต่างๆนะคะจะมีโต๊ะแกนนำให้เราได้สัมภาษณ์มีกลุ่มมีกองเลขามาแถลงข่าวใช่ไหมคะแต่ว่า ในครั้งนี้นะคะไม่มีแกนนำค่ะมาถึงแล้วไม่รู้จะไปสัมภาษณ์แกนนำคนไหนเพราะว่าประชาชนแต่ละคนออกมาจากสารทิศมาด้วยพลังอันบริสุทธิ์ใจมาด้วยความตั้งใจของตัวเองกับการที่เห็นว่ารัฐบาลนั้นทำไม่ถูกไม่ต้องค่ะถึงแม้จะมีฝ่ายรัฐบาลออกมาโต้ว่ากลุ่มที่ออกมานี้เป็นกลุ่มเดิมๆหน้าเดิมๆก็แล้วแต่นะคะแต่ทางกลุ่มก็สะท้อนให้เห็นค่ะว่า ที่ออกมาไล่นั้นคณะรัฐบาลหรือว่านักการเมืองที่กำลังคดโกงบ้านเมืองอยู่ในขณะนี้ก็เป็นกลุ่มเดิมๆทำสิ่งทำพฤติกรรมเดิมๆนั่นก็คือทำอะไรก็เพื่อประโยชน์พวกพ้องของตัวเองปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างใหญ่โตมโหฬารมีเผด็จการรัฐสภาคุกคามองค์กรอิสระนี่ก็คือวังวนเดิมๆของรัฐบาลที่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงเดินถนนเส้นทางสายใหม่นั่นเองค่ะประชาชนจึงทนไม่ได้นะคะหากว่ารัฐบาลนั้นเปลี่ยนเส้นทางสายใหม่ทำงานอย่างโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมองผลประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประชาชนก็คงไม่ต้องออกมาแบบนี้
ค่ะ นี่เป็นการเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะน่าจะมีการทบทวนไม่ว่าการจำนำข้าวนะคะไม่ว่าจะกี่รอบกี่รอบนะคะตอนนี้นะคะแม้ว่าจะปรับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน มาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน และจากปรับกำลังจะบอกว่าจะปรับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน อีกในอนาคตนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องประชาชนลองคิดดูนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำไปนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อีกหนึ่งเส้นหนึ่งวิถีทางของการต่อสู้ในครั้งนี้นั่นก็คือการต่อสู้ผ่านโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าสังคมออนไลน์นั่นเองนะคะเป็นการต่อสู้ที่ใช้ปัญญาใช้ความคิดใช้เหตุผล อาจจะรู้กันว่าแถวนี้สี่แยกราชประสงค์เป็นหนึ่งสถานที่หรือว่าเป็นการเส้นทางการต่อสู้เหมือนกันแต่จะเห็นอย่างชัดเจนว่าแนวทางนั้นแตกต่างกันเหลือเกิน
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะประชาชน การออกมาแสดงครั้งนี้นะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าตอนนี้ดิฉันรู้จักแกนนำแล้วค่ะก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนั่นเองคือแกนนำนะคะดังนั้นใครที่จะมาสวมสิทธิ์เป็นแกนนำนะคะกลุ่มต่างๆที่มาคอย เอ่อจะใช้การเมืองระบบเก่าๆนะคะมาคิดว่าจะเข้ามาสวมสิทธิ์การเป็นการเป็นแกนนำนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ต้องเสียใจเลยนะคะเพราะว่าประชาชนทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้ออกมาเป็นแกนนำค่ะทุกคนเป็นแกนนำเราจะล้มร้างการเมืองแบบเก่าๆที่มีแกนนำตามแกนนำอย่างเดียวนะคะแล้วก็การที่มีแกนนำก็จะเป็นเป้าหมายให้กับ ฝ่ายตรงข้ามนะคะเข้ามา ทำไม่ดีไม่ร้ายได้นะคะดังนั้นการที่ประชาชนออกมาครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะทุกคนคือแกนนำค่ะ
ในหลักการของประชาธิปไตยนั้นนะคะคุณผู้ชมประชาชนมีสิทธิและหน้าที่ในการที่จะแสวงหาผู้ปกครองที่ดีมาพัฒนาชาติบ้านเมืองค่ะอย่างพ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านบอกว่านักการเมืองก็คือคนที่มาคอยทำงานรับใช้ประชาชนใช่ไหมคะคุณอาคะแต่นักการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมากี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัยเมื่อเข้ามาแล้วต่างก็ทำประโยชน์เพื่อตัวเองและพวกพ้องโดยไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไม่ได้เห็นประชาชนเป็นใหญ่แต่อย่างใดค่ะ
แปดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะคะหลังจากที่รัชกาลที่เจ็ดทรงมอบอำนาจให้กับประชาชนนะคะแต่อำนาจเหล่านั้นไม่เคยตกถึงมือประชาชนเลยนะคะแต่กลับวนเวียนซ้ำซากอยู่กับอยู่กับมือของ ทหารนักการเมืองแล้วก็นายทุนค่ะแต่ตอนนี้นะคะถ้าหากว่ามีเงินนะคะก็สามารถซื้อประเทศไทยได้ค่ะดังนั้นการที่ประชาชนออกมาครั้งนี้ก็คือเป็นการแสดงตนนะคะว่าเราจะไม่ยอมรับอำนาจประชาธิปไตยที่มี มีชื่อแค่ชื่อว่าประชาธิปไตยนะคะแต่การกระทำนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยค่ะดังนั้นพี่น้องกลุ่มหน้ากากขาวทุกท่านนะคะขอให้ออกมาท่านอยู่จังหวัดไหนออกไปจังหวัดนั้นค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการเมืองเป็นการชุมนุมแบบรูปแบบใหม่ใช่ไหมคะน้องลุน
เห็นคุณอาเอสบอกว่าในวันนี้ที่ประเทศไทยรวมถึงที่ต่างประเทศเองมีการเดินขบวนแบบนี้ไม่ใช่ที่นี่เพียงที่เดียว
ค่ะ ถึงห้าสิบจังหวัดนะคะซึ่งเพิ่มจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีแค่สี่สิบจังหวัดนะคะแต่มาสัปดาห์นี้เพิ่มกันถึงห้าสิบจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศอีกสาม สามแห่งนะคะซึ่งนี่เหล่านี้ก็เป็นเครื่องแสดงยืนยันชี้ชัดว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นประชาชนสามารถออกมาแสดงสิทธิตามกฎหมายได้ค่ะน้องลุน
มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองออกมาว่านี่เป็นม็อบกระจอกกระจอกตอนนี้ยังถือว่ากระจอกได้หรือเปล่าคะคุณอา
เอ่อเป็นแบบนกกระจอกไงคะมีกันเยอะๆเป็นฝูงเลยค่ะเป็นนกกระจอกเป็นฝูงค่ะกระจอกค่ะเป็นเป็นนกกระจอกเป็นฝูงนะคะตอนนี้นะคะถ้ามองไปลิบๆนะคะเราจะเห็นว่าหัวขบวนอยู่ที่สยามพารากอนค่ะแต่ท้ายขบวนนี้ยังอยู่ไม่ถึงบริ
หน้าสำนักงานตำรวจ
ตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้อีกนานหน่อยค่ะเพราะว่า ทวงคำถามค่ะว่าเอกยุทธ์อุ้มฆ่าอุ้มฆ่าเอกยุทธ์ค่ะ
อ๋อค่ะอย่างนี้นี่เองตอนนี้แดดร่มลมตกฟ้าเริ่มครึ้มครึ้มแดดเริ่มหมดหายไปแล้วค่ะทำให้ถึงแม้ขบวนนี้จะเคลื่อนไปอย่างช้าๆนะคะแต่ก็รู้สึกจะเย็นฉ่ำไม่ร้อนเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมากับการเริ่มออกเดินขบวนตั้งแต่บ่ายสองนะคะ ในส่วนของการจราจรฝั่งที่เราเดินฝั่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ปิดเรียบร้อยนะคะแต่อยู่ในฝั่งตรงข้ามนี่ก็รถจะขยับได้บ้างค่ะ
ก็มีการเคลื่อนตัวได้ไปอย่างช้าๆนะคะเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะว่าสิ่งที่ประชาชนทำขณะนี้ก็คือเป็นการอาจจะเหมือนไม่สะดวกสักระยะหนึ่งแต่ว่าเพื่อบ้านเมืองของเราในอนาคตข้างหน้านะคะทางฝั่งด้านขวาของถนนนะคะก็จะมีทั้งรถขาเข้าแล้วก็ขาออกนะคะแล้วปิดการจราจรช่วงของการชุมนุมหลังจากการชุมนุมนะคะท้ายขบวนก็จะมีรถสามารถเคลื่อนตัวได้แต่ก็เคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆค่ะน้องลุน
คุณอาเอสคะคนที่ออกมาเดินเนี่ยเป็นคนที่ว่างงานตกงานหรือเปล่าหรือว่าทำไมต้องมาเดินอย่างนี้ด้วยคะ
ค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ค่ะหลายคนแทนที่ว่าจะไป ตามสถานที่ต่างๆนะคะก็เลยใช้เวลาที่ตัวเองจะต้องไป พักผ่อนหย่อนใจนะคะก็มาเสียสละเพื่อชาติค่ะหลังจากที่ได้สอบถามผู้คนที่มาร่วมกันชุมนุมในครั้งนี้นะคะก็บอกว่าวันนี้แม้จะเป็นวันหยุดแต่ก็อยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์กับแผ่นดินค่ะ
โอ้ตะกี้ก่อนออกมาหนูได้ไปคุยกับคณะหนึ่งที่เป็น วี โฟร์ Thailand จากเชียงใหม่ค่ะเดินทางมาร่วมบอกที่เชียงใหม่นี่มีเสื้อแดงเยอะอะก็เลยหนีมาร่วมเดินขบวนที่กรุงเทพมากันสามคันรถค่ะ
แหมมิน่าล่ะคะวันนี้คนก็เลยมากันเยอะนะคะหน้ากากขาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ต้องใช้วิธีดาวกระจายค่ะพอแสดงตัวปุ๊บถ่ายรูปปั๊บรีบเก็บหน้ากากใส่กระเป๋าแล้วก็เคลื่อนตัวต่อไปนะคะนี่ก็ต้องเป็นวิธีการอัญชันฉลาดค่ะของกลุ่มหน้ากากวีที่เราจะไม่ไประรานใครแต่เราจะมาแสดงสิทธิ์ของเราใครที่ออกมาระรานแล้วบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนั้นต้องมีการทบทวนแล้วล่ะค่ะ
อ๋อแสดงว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยต้องอยู่บนความถูกต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยเหรอคะสิทธิเสรีภาพ
ต้องไม่ไปก้าวก่ายสิทธิของผู้อื่นด้วยค่ะ นะคะ
อ๋อแสดงว่าถ้าหากว่าเรากับถ้าหากว่าหน้ากากขาวเดินขบวนอยู่แล้วมีอีกกลุ่มอื่นมาเบียดเบียนมาแทรกแซงมาทำร้ายเนี่ยถือว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้ว
ก็ประชาธิปไตย <laughs> นะคะมันได้ตายไปแล้วจากคนคนนั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเป็นภาพบรรยากาศของการเคลื่อนขบวนจาก หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เข้าไปที่หอศิลป์นะคะเราต้องขอกลับไปทางสถานีก่อนแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันและน้องลุนนะคะอยู่บนหลังคารถค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่พวกเราสองคนทำข่าวกันแบบว่าตื่นเต้นค่ะแม้อายุจะเลยไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังมีมีไฟในการที่จะอยู่บนหลังคารถค่ะน้องลุน
ค่ะก็เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านได้ติดตามบรรยากาศสดๆนะคะเราก็ต้องขึ้นมาอยู่บนหลังคารถให้เห็นภาพบรรยากาศ